วันนี้เราจะมาเจาะลึกหัวใจสำคัญของการปฏิวัติวงการอุตสาหกรรม นั่นก็คือการสร้างหุ่นยนต์แบบ humanoid ด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ที่มันเนี่ยสามารถพูดคุยสนทนากับเราได้เหมือนมนุษย์ทั่วไป เครื่องจักรเหล่านี้ก็เปลี่ยนสถานะจากเครื่องมือไปเป็นตัวแทนแห่งการเรียนรู้ ซึ่งปูทางไปสู่หุ่นยนต์ที่สมบูรณ์แบบ แต่ภารกิจครั้งนี้เนี่ยก็ก่อให้เกิดความขัดแย้ง ยิ่งหุ่นยนต์ดูสมจริงมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งสร้างความรู้สึกที่ไม่สบายใจมากขึ้นเท่านั้น เดี๋ยวไปหาคำตอบกันในวิดีโอนี้เลยนะครับ ย้อนเวลากลับไปสักพักเนี่ยหุ่นยนต์เปลี่ยนเพียงท่าทางกล ที่ถูกจำกัดแค่การทำซ้ำตามโค้ดไปเรื่อยๆ ทำตามคำสั่งที่ถูกเขียนไว้ล่วงหน้าอย่างเคร่งครัด และก็แน่นอนจากหุ่นยนต์สุดล้ำของบริษัท boston dynamics ก็แสดงให้เห็นว่ามันเนี่ยมีความสามารถทางกายภาพที่น่าประทับใจเป็นอย่างมาก ในห้องทดลองของ boston dynamics เนี่ยก็ได้มีการปล่อยพวกมันไว้ในเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด และสั่งให้พวกมันเนี่ยแยกแยะวัตถุได้ตามต้องการ จัดของบนโต๊ะที่วางเรียงเกะกะ หรือว่าให้เดาเจตนาต่างๆของผู้คน ไม่ได้ใช้ความคิดหรือว่า เอ ไอ ที่ซับซ้อนอะไรมาก ซึ่งถือได้ว่าเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ของ boston dynamics เลยนะครับ แต่พอยุคต่อมาเนี่ยผู้คนก็เริ่มต้องการหุ่นยนต์ที่มีสติปัญญา ในช่วงนั้นเนี่ยเทคโนโลยีแบบนี้ก็ดูห่างไกลอยู่ มันอาจจะถูกจำกัดไว้แค่เป็นหุ่นยนต์ในเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ไกลออกไปเช่นพวก ChatGPT แต่ช่องว่างในนั้นก็ถูกเติมเต็มด้วยการแพร่หลายของโมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือว่า แอล แอล เอ็ม ผนวกรวมเข้ากับโมเดลภาษาภาพหรือว่า วี แอล เอ็ม ตัวอย่างที่ชัดเจนเลยเนี่ยเราจะเห็นได้จากหุ่นยนต์ Optimus ของ Tesla หรือว่าหุ่นยนต์ Figure ศูนย์หนึ่ง ของ figure ai การเปลี่ยนผ่านไปสู่ปัญญาประดิษฐ์แบบสร้างสรรค์นี้ปลดปล่อยเครื่องจักรจากภารกิจเดียว ซึ่งฮาร์ดแวร์เองก็มีการพัฒนาตามขึ้นมาเช่นกัน ทำให้มันเนี่ยสามารถหยิบจับวัตถุที่เปราะบาง อย่างเช่นไข่หรือว่าแก้ว โดยที่ไม่ทำให้พวกมันแตกได้ อย่างเทสลาเนี่ยตั้งเป้าต้นทุนการผลิตไว้ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ดอลลาร์ต่อตัว ซึ่งก็เป็นราคาสำหรับหุ่น optimus gen ทู ตามข้อมูลของอีลอน มัสก์ หากเทสลาสามารถรักษาราคาพวกนี้เอาไว้ได้ มันก็จะทำให้การผลิตเป็นจำนวนมากนั้นเป็นจริงขึ้นมา และการลงทุนซื้อหุ่นยนต์พวกนี้เนี่ยก็จะคุ้มกว่าการจ้างมนุษย์ เมื่อเทียบกับค่าแรงขั้นต่ำในหลายประเทศเลยนะครับ ในขณะที่ฝั่งโรงงานเนี่ยเน้นไปที่หน้าที่และประสิทธิภาพของหุ่นยนต์ ฝั่งของห้องแลบหุ่นยนต์แบบอ่อนหรือว่า soft robotic กลับให้ความสำคัญกับรูปร่าง โดยที่พยายามออกแบบชิ้นส่วนต่างๆของหุ่นยนต์ ให้พยายามเลียนแบบแม้กระทั่งเนื้อหนังของมนุษย์ ในห้องแลบเหล่านี้นั้น วิศวกรได้เปลี่ยนโลหะและระบบไฮดรอลิกที่แข็งทื่อมาเป็นวัสดุโพลิเมอร์ที่ตอบสนองต่อไฟฟ้า และชุดขับเคลื่อนแบบลม เพื่อสร้างกล้ามเนื้อเทียมที่ยืดหยุ่นต่อการเคลื่อนไหว ที่สามารถสร้างความลื่นไหลได้อย่างไม่เคยมีมาก่อน แนวทางนี้ได้รับแรงบันดาลใจก็จากมนุษย์เรานี่แหละ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยก็สามารถช่วยเพิ่มความปลอดภัย เพิ่มความคล่องตัว และที่สำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะงานในด้านโลจิสติกส์ที่มีความละเอียดอ่อน หรือโปรเจกต์ต่างๆ ที่ได้มีการประยุกต์ใช้ทางการแพทย์ หุ่นยนต์ต้นแบบเช่นหุ่นยนต์ของ Realbotix ที่นำมาเสนอในงาน ซี อี เอส ปีที่แล้วเนี่ย ก็ได้ติดตั้งไมโครมอเตอร์ถึง สิบหก ตัว เพื่อทำให้ใบหน้าเนี่ยมีการแสดงสีหน้าเล็กๆที่ซับซ้อน หรือโปรเจกต์ต่างๆที่มุ่งเป้า ที่จะจำลองผิวหนังมนุษย์ด้วยใช้ซิลิโคนที่สมจริงสุดๆ หุ่นยนต์บางตัวเนี่ยมันก็หน้าเหมือนมนุษย์ซะเหลือเกิน เราอาจจะตกลงสู่หุบเขาแห่งความแปลกประหลาด หรือว่า Uncanny Valley อย่างกระทันหัน ซึ่งเป็นไอเดียที่พัฒนาโดยนักหุ่นยนต์ชาวญี่ปุ่นอย่างมาซาฮิโร่โมริในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถ้าเรามองหุ่นยนต์พวกนี้ไปนานๆเนี่ย มันจะเกิดความไม่สบายใจทางจิตวิทยา มันเป็นมากกว่าแค่ความอึดอัด มันคือสัญชาตญาณของวิวัฒนาการ ยิ่งเครื่องจักรเนี่ยมาดูสมจริงมากเท่าไหร่ ข้อบกพร่องเพียงเล็กน้อย เช่นสายตาที่จ้องนิ่ง หรือว่ารอยพับของผิวหนังที่ผิดรูป จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกรังเกียจอย่างรุนแรง ซึ่งก็ทำให้หุ่นยนต์ที่อยู่ในโรงงานเนี่ย อาจจะให้ความสำคัญกับเครื่องจักรในการทำงานมากกว่า มันจะหน้าตาแปลกประหลาดเท่าไหร่ก็ช่างมัน เช่นหุ่นยนต์ช่วยเหลือเปเปอร์หรือสปอตของบริษัท boston dynamics ซึ่งมีการออกแบบที่จงใจหลีกเลี่ยงความพยายามที่จะหลอกตาคน บางอย่างเนี่ยออกแบบตรงๆไปตามธรรมชาติเลย มันก็น่าจะทำงานได้ดีที่สุด แม้จะมีการแข่งขันจากทั้งสองด้านนี้นั้น แต่เครื่องจักรที่สามารถเทียบชั้นกับจิตใจของมนุษย์ได้ ก็ยังคงเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้อยู่ในตอนนี้ การที่หุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์บรรลุอิสระในการทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ มันจะต้องก้าวข้ามอุปสรรคใหญ่สามประการ ได้แก่พลังงาน หน่วยความจำ และเจตจำนง และนี่แหละคือจุดที่เครื่องจักรต้องปะทะกับวิศวกรรมชีวภาพของสมองมนุษย์ ในทางตรงข้ามเนี่ย มนุษย์เนี่ยสามารถเรียนรู้ข้อมูลใหม่ๆได้ทันที และจัดเก็บข้อมูลเหล่านั้นด้วยความหนาแน่นที่ยอดเยี่ยม เพราะสามารถนำออกมาใช้ได้อย่างลื่นไหลและง่ายดาย เพื่อเลียนแบบสิ่งนี้ นักวิจัยจึงได้สำรวจการจัดเก็บข้อมูลใน ดี เอ็น เอ สังเคราะห์ เพราะว่าในทางทฤษฎีแล้ว ดี เอ็น เอ หนึ่ง กรัมเนี่ยสามารถเข้ารหัสข้อมูลได้ถึง สองร้อยสิบห้า เพตาไบต์ ตามผลการวิจัยของ Microsoft Research และมหาวิทยาลัยวอชิงตัน ระบบนี้จะช่วยให้สามารถรวบรวมความรู้ทั้งหมดของหุ่นยนต์ ทางด้านของสามัญสำนึก และประสบการณ์การใช้ชีวิตของมัน เข้าไว้ที่ร่างกายที่กระทัดรัดของมันเอง แต่ก็ตามต้นทุนของหน่วยความจำพวกนี้เนี่ยก็ยังสูงเกินเอื้อม โดยคาดการณ์กันไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดแสน ดอลลาร์ต่อเทราไบต์ในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ถ้าว่าหน่วยความจำแบบติดตั้งในตัวที่รวดเร็วและสามารถประมวลผลในตัวได้เนี่ย มันกลับกลายเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกการเรียนรู้แบบเรียลไทม์เหมือนอย่างมนุษย์ของหุ่นยนต์ต่างๆเลยนะครับ อุปสรรคที่สองคือความท้าทายด้านพลังงาน ซึ่งเป็นอุปสรรคที่น่าหวั่นใจยิ่งกว่า เพราะอย่างเช่นหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์อย่าง Figure Zero One หรือ Optimus ของบริษัทเทสลาเนี่ย เห็นมันเดินง่องแง่งแบบนี้ แต่เบื้องหลังแล้วมันใช้พลังงานมหาศาลมากๆ เพราะทั้งชุดเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยชิปประมวลผล เอ ไอ แล้วก็ยังมีระบบระบายความร้อน แล้วก็พวกมอเตอร์ต่างๆเนี่ยก็ต่างต้องการพลังงานพร้อมกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็เป็นพลังงานที่แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนแทบจะจัดหาให้ไม่ได้ โดยที่ไม่ไปเพิ่มน้ำหนักของโครงสร้าง และลดทอนความคล่องตัวของหุ่นยนต์ แต่ในทางกลับกันเนี่ยเมื่อเทียบกับสมองมนุษย์แล้วกลับเป็นประสิทธิภาพระดับ Exaflop โดยใช้พลังงานเทียบเท่ากับหลอดไฟ แอล อี ดี เพียงดวงเดียวเท่านั้น ความแตกต่างนี้เนี่ยมีสัดส่วนถึงหลายล้านเท่า เพื่อให้หุ่นยนต์สามารถทำงานได้ แปด ชั่วโมงอย่างเป็นอิสระ มันต้องการแหล่งพลังงานที่มีความหนาแน่นทางจลน์แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกนี้ หรือไม่ก็สถาปัตยกรรมการประมวลผลที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่าเดิมอย่างมาก ทางออกเนี่ยอาจจะเป็นระบบประมวลผลแบบ neuromorphic ซึ่งเลียนแบบโครงสร้างการทำงานของสมอง ซึ่งก็แตกต่างจากโปรเซสเซอร์แบบเดิมๆ ที่ประมวลผลข้อมูลอย่างต่อเนื่อง เพราะชิป neuromorphic พวกนี้เนี่ยเช่นชิป Intel Loihi หรือ ไอ บี เอ็ม TrueNorth จะทำงานผ่าน Spike หรือว่าแรงกระตุ้นต่างๆ โดยแรงกระตุ้นพวกนี้เนี่ยก็จะสามารถประมวลผลข้อมูล โดยเฉพาะข้อมูลเมื่อเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นต่อหน้าหุ่นยนต์ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเรื่องของพลังงานเพิ่มขึ้นหลายพันเท่า และช่องว่างสุดท้ายระหว่างหุ่นยนต์กับมนุษย์ นั่นคือเจตจำนง หรือที่เรามักเรียกกันว่าวิญญาณของเครื่องจักร ต่อให้หุ่นยนต์พวกนี้เนี่ยมีพลังประมวลผลมหาศาล หรือว่ามีหน่วยความจำที่จำได้ไม่จำกัด หุ่นยนต์เนี่ยมันก็ยังใช้ แอล แอล เอ็ม ซึ่งขาดทฤษฎีแห่งจิต หรือว่า Theory of Mind อย่างรุนแรง ซึ่งทฤษฎีนี้คือความสามารถที่สำคัญ เพื่อให้มันเนี่ยสามารถเข้าใจมนุษย์คนอื่นๆ ทั้งเรื่องของความเชื่อ ความปรารถนา เจตนา อารมณ์ และสภาวะทางจิตได้เป็นของตัวเอง ซึ่งความคิดเหล่านี้นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อมูลดิบที่หุ่นยนต์เนี่ยประมวลผลออกมาจาก แอล แอล เอ็ม เพราะว่า เอ ไอ พวกนี้เนี่ยเก่งในเรื่องของการเลียนแบบทำให้มันเนี่ยด้อยมากๆในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจ และทั้งหมดนี้คือบทสรุปของการเจาะลึกในวิดีโอนี้ ทุกคนคิดว่าหุ่นยนต์เนี่ยจะสามารถแทนที่มนุษย์ในอนาคตได้หรือเปล่า ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้เลย ก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วเจอกันใหม่ที่ aTech กับ